การที่เราจะถือสองสัญชาตินะคะ คือแนนอยู่ที่ประเทศเยอรมันใช่ไหม แล้วแนนก็เป็นบุคคลสองสัญชาติ ซึ่งแนนเลือกถือสัญชาติที่2คือสัญชาติเยอรมันในปี 2015 ค่ะ หรือ 2014 นี่แหละ ซึ่งขั้นตอนการขอทำเรื่องถือสองสัญชาติณตอนนั้นนะคะ คือทางรัฐทางเขตที่แนนอยู่อนุญาตให้เราซึ่งเป็นคนไทยถือสัญชาติที่2ได้โดยไม่ต้องสละสัญชาติแรกนะคะ โดยเขาก็จะมีแบบฟอร์มมาให้เรา ซึ่ง ตามในแบบฟอร์มอันนั้นนะคะแนนไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงหรือยังนะคะ แต่แบบฟอร์มอันเก่าคือให้เรากากบาทแล้วก็เลือกว่าจะเลือกสัญชาติเดิมหรือจะยกเลิกอะไรก็ว่าไป แต่เราไม่ต้องการนะข้อนั้นนะคะ คือแนนก็ไม่ได้การแต่เขียนในคอมมาว่าฉันจะถือสัญชาติเก่าและขอถือสัญชาติที่2คือสัญชาติเยอรมันค่ะ ทำไมแนนถึงเลือกมาถือสองสัญชาติไม่สละสัญชาติ หรือมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงในการถือสองสัญชาติ สองเหตุผลที่ทำให้แนนเลือกที่จะเปลี่ยนหรือจะขอสัญชาติที่2นะคะ คือเหตุผลแรกก็คือสามีแนนต้องเดินทางไปทำงานที่อเมริกาบ่อย ก็คือไปทุกๆ3เดือนอะไรเงี้ย แล้วแบบบ่อยครั้งที่นางแบบชวนเราไปเที่ยวด้วย หรือว่าคือบางคนบางเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะพาแบบแฟนหรือว่าภรรยาไปด้วยในทริปต่างๆอะไรเงี้ย แล้วนางก็เหมือนกับชวนไปสิ เพราะว่าเราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะ เรื่องโรงแรมอะไรเงี้ย ก็ คือบริษัท support อยู่แล้ว แล้วก็เหมือนกับแนนทำงานสายการบินด้วย ตั๋วเครื่องบินของแนนก็จะถูกกว่าอะไรเงี้ย ก็จะถูกลงมา เราก็เลยนางก็เลยบอกว่ากับการที่เราต้องไปขอวีซ่าเนี่ย น่าจะเปลี่ยนเป็นพาสปอร์ตเยอรมัน
พอถ้าเราเปลี่ยนเป็นสัญชาติเยอรมันเนี่ยเราก็จะเดินทางได้ง่ายขึ้น คือตัวสามีนั้นอย่างที่บอกว่าเดินทางไปอเมริกาบ่อยเพราะว่าทำงานกับบริษัทอเมริกา เดินทางไปดูไบบ่อย เดินทางไปประเทศอังกฤษบ่อย ซึ่งทุกประเทศที่ไปเนี่ยเราต้องใช้วีซ่า ซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่าย คือถ้าไปดูไบก็120 ยูโรอะไรเงี้ย ซึ่ง ถ้าเราเป็นถือพาสปอร์ตเยอรมันใช่ไหมเราก็แบบไปได้ชิวๆอะไรเงี้ย นางก็เลยบอกว่าโอเคลองดู แล้ว ข้อที่2คือตัดสินใจที่จะขอก็คือว่าเหมือนนั่นอะในที่ทำงานนั้นได้เคยมีโอกาสที่จะต้อนรับกับผู้บริหารคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นผู้บริหารของสายการบิน Eurowings แล้วตอนนั้น Eurowings ก็มี คือเขาก็บอกนะว่าจะมี route ที่ส่งไปเมืองไทยนะ you ไม่เปลี่ยนเหรอไม่ลองมาสมัครแอร์โฮสเตสดูล่ะถ้าเป็นแอร์เธอก็น่าจะแบบได้กลับบ้านบ่อยอะไรเงี้ยนก็เลยก็น่าสน ก็เลยทำให้งั้นเราไป ศึกษาข้อมูลของการทำหรือการขอสัญชาติที่2ดู คือแต่ละเขตแต่ละรัฐแนนขอบอกก่อนว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ อย่างของเขตนั่นนะแนนก็ไปถามเพื่อนนู่นนี่นั่นมา ซึ่งเพื่อนบอกว่า เอาจริงๆแต่ละเขตแต่ละรัฐนอกจากที่เอกสารหรือความต้องการของเจ้าหน้าที่จะไม่เหมือนกันแล้ว ตัวบุคคลที่ทำเอกสารให้เราก็มีความคิดที่ต่างกันไปอีก เอกสารที่ใช้ก็ต่างกันไปอีก ถ้าดีที่สุดเธอโทรไปหาเขาและเธอนัดเจอเขาแนนก็โทรไปณตอนนั้นแนนอยู่ที่ยังเป็นเขตเล็กๆนะคะ ที่แนนอยู่แนนยังไม่ย้ายมาที่มิวนิกนะคะแนนอยู่ที่เขตวอร์มส์แล้วแนนก็โทรไปหาเขาที่ Rathaus ที่วอร์มส์นะคะ พอแนนโทรไปหาเขาเนี่ยเขาก็แนะนำให้แนนไปเจอกันไปพูดคุยกันว่าเอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง ซึ่งแนนก็เตรียมคร่าวๆไปแล้วแหละเพราะว่าแนนรู้มาจากเพื่อน ซึ่งพอแนนไปหาเจ้าหน้าที่นะคะ สิ่งที่เจ้าหน้าที่แนนเตรียมก็คือ เอกสารการเรียนภาษาก็คือ B1 แต่ตอนนั้นก็คือแนนจบ B2 แล้วก็คือเอกสารการเรียนภาษาก็คือผ่าน และแนนสอบ Einbürgerungstest แล้วก็สัญญาการทำงาน ที่พักที่อาศัยที่เรามีที่อยู่ที่แน่นอนนะคะ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวแนนจะเขียนไว้นะว่าเอกสารของแนนที่เขาต้องใช้คือแนนว่ามันเป็นเอกสาร basic ที่ต้องใช้นะคะ พอแนนไปนัดเจอเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทีนี้มันมีเอกสารตัวหนึ่งที่เราจะต้องเขียนเองก็คือ Lebenslauf Lebenslauf ก็คือประวัติส่วนตัวของเราในการดำเนินหรือการอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะคะ ซึ่งให้เขียนเป็นลายมือห้ามพิมพ์ เราก็กลับมาเขียนค่ะ แล้วพอเอกสารเราครบ เราก็นัดเจอกับเจ้าหน้าที่คนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
สอบเอกสารที่เรายื่นไปนะคะ พอเอกสารทุกอย่างสมบูรณ์เสร็จเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราจ่ายค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือเราจ่ายค่าใช้จ่ายก่อนที่เราจะทำพิธีรับมอบ สัญชาตินะคะ คือพอจ่ายตังค์เสร็จก็เป็นเงินที่ค่อนข้างก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วอย่างที่บอกว่ามันก็ยังถูกกว่าการที่เราขอวีซ่าไปประเทศต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอจ่ายเสร็จของแนนนั้นเป็นเวลาที่โชคดีมากก็คือ หลังจากนั้นแนนรอแค่น่าจะประมาณ15 วันแนนก็ได้รับสัญชาติเยอรมันเลย พอได้รับสัญชาติเยอรมันปุ๊บ ที่ตอนวันที่รับสัญชาติเยอรมันนะเขาก็จะมีการประกอบพิธีการก็คือเรารับกับนายอำเภอ ก็จะมีการถ่ายรูปลงหนังสือพิมพ์ญาติพี่น้องก็จะไป เราต้องแจ้งเขาด้วยว่าคนที่จะไปรับ สัญชาติกับเรามีใครบ้าง รู้สึกว่าเราจะเอาเพื่อนก็ได้หรืออะไรก็ได้ณตอนนั้นวันที่นายไปรับมอบสัญชาติเนี่ย แฟนนั้นไม่อยู่ไม่มีใครอยู่ในก็เลยชวนพี่คนหนึ่งที่เป็นพี่คนไทยที่เป็นคนแถวบ้านนั่นแหละค่ะเขาก็ไปเป็นเพื่อนในขอบคุณพอทำพิธีมอบสัญชาติเสร็จนายก็ยื่นเรื่องขอทำพาสปอร์ตเลยก็คือเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องเราไปอะค่ะเขาก็จะนัดวันทำพาสปอร์ตให้เราเองเสร็จสรรพอะไรเงี้ยซึ่งนัดตรงนี้แหละเป็นค่าใช้จ่าย ทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียนะคะของการมีพาสปอร์ตเยอรมันหรือการเป็นคนสองสัญชาติสำหรับแนนข้อเสียเลยก็คือเราต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนเยอะทีเดียวอะค่ะก็คือมันจะมีค่าพาสปอร์ตค่าทำเอกสารค่าแล้วก็ค่าพาสปอร์ตค่าบัตรประชาชนเงี้ยมันก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งนะคะซึ่งก็เป็น100 ยูโรอะค่ะอันนี้ก็คือข้อเสียว่าเราต้องจ่ายเงินก้อนนิดนึงในการที่จะทำเอกสารนะคะ มาถึงเรื่องข้อดีสำหรับแนนมองข้อดีเยอะมาก อย่างที่บอกว่าบางอาชีพเนี่ยเขาก็ต้องการอย่างแอร์โฮสเตสนะคะสำหรับแอร์โฮสเตสของลุฟท์ฮันซ่าก็คือต้องการพาสปอร์ตของเยอรมัน เสร็จทีนี้ก็การไปท่องเที่ยวต่างๆ เราไม่ต้องขอวีซ่าหรือว่าถ้าไปอเมริกาเงี้ยเราขอแบบ e-visa ได้เลย ไม่เหมือน ถ้าถือพาสปอร์ตไทยเราต้องไปขอวีซ่าซึ่งเราต้องไปแสดงตัวต้องยื่นพาสปอร์ตไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นมองว่าเป็นข้อดีมากๆก็คือเราประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่จะไปขอวีซ่าเข้าประเทศต่างๆมาในส่วนของการใช้นะคะการใช้พาสปอร์ตก็คือว่าเจ้าหน้าที่แนะนำเราว่าถ้าเราไปประเทศใดก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ประเทศที่เรายังไม่คืนสัญชาติก็คือที่ไม่ใช่ประเทศไทยให้ใช้พาสปอร์ตเยอรมันเดินทางทุกครั้งเพราะว่าถ้ามีเหตุการณ์ฉุกละเหินหรือฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย ประเทศเยอรมันก็จะดูแลเราก็จะคุ้มครองเราก็จะไปรับเราถ้าเกิดว่ามี อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีไม่คาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าความคุ้มครองของรัฐบาลเยอรมันก็จะคุ้มครองเราแต่ว่าถ้าไปที่เมืองไทยโดยเราใช้พาสปอร์ตเยอรมันเดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยยังไงประเทศเยอรมันก็ไม่สามารถก้าวก่ายหรือคุ้มครองเราได้เต็มที่เพราะถือว่าเรายังไม่สละสัญชาติเดิม แต่เวลาไปเมืองไทยนะก็ใช้พาสปอร์ตไทยเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเราอยู่เกินจำนวนวันได้อะไรได้แล้วก็เราเป็นคนไทยเนาะเราก็อยากใช้พาสปอร์ตของเราอะไรเงี้ย แต่มีอยู่ประเทศหนึ่งที่แนนก็ใช้พาสปอร์ตไทยก็คือประเทศรัสเซียซึ่งสามีแนนก็ต้องเดินทางไปบ่อยที่รัสเซียถ้าเป็นคนเยอรมันต้องขอวีซ่าแต่ว่าคนไทยไม่ต้องขอวีซ่าทีนี้ในส่วนของการใช้หนังสือเดินทางนะคะตอนที่แนนใช้หนังสือเดินทางในตอนกรณีที่แนนไปประเทศรัสเซียนะคะก็คือเริ่มจากตอนที่เราเช็คอินเลยก็คือตอนเช็คอินเนี่ยในออนไลน์เช็คอินนะคะเราต้องป้อนหนังสือเดินทางไทยค่ะเพราะว่าถ้าเราป้อนหนังสือเดินทางตัวเลขหนังสือเดินทางอะนะคะถ้าเราป้อนตัวเลขหนังสือเดินทางของเยอรมันอะโปรแกรมมันจะไม่รับโปรแกรมจะถามหาวีซ่าแต่ทีนี้ถ้าเราป้อนที่เป็นตัวเลขหนังสือเดินทางไทยเนี่ยโปรแกรมของการเช็คอินก็จะรับก็คือกลายเป็นว่าเราทำการเช็คอินได้จนถึงที่สุดแล้วก็ได้ boarding pass ได้ตั๋วเครื่องบินมานะคะเสร็จแต่ตอนที่ไปที่เช็คอินนะคะเนี่ยก็ไป drop กระเป๋าก็ไม่มีอะไรนะคะแล้วก็พอออกจากประเทศเยอรมันก็ใช้พาสปอร์ตเยอรมันนะคะในการออกนอกประเทศเยอรมัน พอเราไปถึงที่ประเทศรัสเซียนะคะแนนใช้พาสปอร์ตไทยเข้าประเทศรัสเซียก็เหมือนกับที่เมืองไทยอะคือก็โอเคตามปกติเพราะว่าคนไทยสามารถอยู่ประเทศรัสเซียได้กี่วันโดยไม่ต้องขอวีซ่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนเยอรมันอย่างที่บอกว่าต้องขอวีซ่าแล้วทีนี้เวลากลับเนี่ยแนนไม่สามารถทำออนไลน์เช็คอินได้เพราะว่าพอแนนทำออนไลน์เช็คอินปุ๊บถ้าแนนป้อนหนังสือเดินทางไทยคือมันก็จะ เหมือนกับ mem ไว้อะค่ะว่าเราเคยป้อนหนังสือเดินทางไทยในตั๋วเครื่องบินตัวนี้ ทำให้การเช็คอินของแนนอะไม่เป็นผลในการทำออนไลน์เพราะว่า ถ้าเราป้อนตัวเลขที่เป็นตัวหนังสือเดินทางไทยเราเข้าเยอรมันไม่ได้เพราะเราไม่มีวีซ่านึกออกปะแล้วทีนี้เราต้องไปทำการโดยการเช็คอินที่เคาน์เตอร์ก็คือต้องยื่นพาสปอร์ตทั้งสองเล่มในตอนที่เช็คอินกลับจากรัสเซียมาที่เยอรมันแล้วแต่ว่าพอตอนที่ให้ตม.สแตมป์อะค่ะก็ยื่นหนังสือเดินทางไทยให้เขาสแตมป์ก็คือกลายเป็นว่าเส้นสิทธิ์การเดินทางนะคะที่รัสเซียพอมาถึงที่ประเทศเยอรมันก็เข้าประเทศเยอรมันโดยการใช้หนังสือเดินทางเยอรมันสแกนเข้ามาก็เป็นการจบการเดินทางอะค่ะอันนี้อย่างที่บอกว่า มันเป็นการเดินทางที่ประเทศรัสเซียเพราะว่าเขาไม่ต้องการถ้าคนไทยไม่ต้องใช้วีซ่านะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเป็นตัวอย่างในการเดินทางของแนนนะคะบางคนอาจจะไม่ทำแบบนี้ทำแบบอื่นก็ได้อาจจะเข้าโดยวีซ่าเยอรมันพาสปอร์ตเยอรมันแต่ว่าขอวีซ่าเข้าอันนี้ก็เป็นกรณีไปนะคะ ในส่วนของการเข้าเมืองไทยก็เหมือนกันค่ะแต่ว่าแนนเช็คอินโดยออนไลน์เช็คอินก็คือใช้พาสปอร์ตเยอรมันออนไลน์เช็คอินแล้วก็ออกจากประเทศเยอรมันก็ใช้พาสปอร์ตเยอรมันเข้าประเทศไทยใช้พาสปอร์ตไทยค่ะแล้วตอนกลับจากเมืองไทยมาเยอรมันแนนก็ต้องใช้พาสปอร์ตทั้งสองเล่มอะค่ะเป็นการเช็คอินที่เคาน์เตอร์ของสายการบินนะคะเพราะว่าเขาจะต้องถามหาวีซ่าหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราเช็คอินเสร็จแล้วนะคะโดยที่เรายื่น2พาสอย่างที่บอกเราก็มาผ่านจุดที่ตรวจ ที่ตม.นะคะนั่นก็ยื่นแค่หนังสือเดินทางไทยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะมีครั้งล่าสุดอะค่ะที่ตม.ถามว่ามีการ์ดหรือว่ามีวีซ่าหรือว่ามีพาสอีกเล่มหนึ่งใช่ไหมเราก็ตอบใช่ก็โอเคก็ผ่านมาหรือว่าถ้าคนที่สแกนก็คือสแกนออกเลยพอขึ้นเครื่องบินนะคะ เจ้าหน้าที่ของสายการบินก็จะขอเราดูพาสปอร์ตซึ่งนั้นก็ยื่นพาสปอร์ตทั้งสองเล่มนะคะในการขึ้นเครื่องแล้วก็กลับพอเข้ามาถึงที่ประเทศเยอรมันก็สแกนพาสปอร์ตเยอรมันแล้วก็เข้าประเทศเยอรมันเหมือนเดิมค่ะก็เป็นการสิ้นสุดการเดินทางณทริปนั้นนะคะ
ค่ะและนี่ก็คือขั้นตอนการเตรียมเอกสาร ขั้นตอนการใช้พาสปอร์ตทั้งสองเล่มของแนนนะคะ เป็นตัวอย่างที่แนนยกมาจากตัวอย่างส่วนตัวที่แนนเคยทำและก็เคยใช้มาทั้งหมดนะคะและหวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราทำอะไรกันหรือไปเที่ยวที่ไหนกัน ยังไงรอติดตามรับชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมติดตามกันไปต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ